วันนี้สงสัยจะได้ฟังอธิบายอย่างเดียวแล้ววันนี้ นะครับ การสังเกตศัพท์ทุติยาวิภัตติที่มาพร้อมกัน ผมไม่รู้ว่าจะตั้งชื่อเขาว่ายังไงนะที่มาพร้อมกันเนี่ยเข้าใจ เนี่ยเน็ตสะดุดอีกแล้ว คือหน้าจอมันฟ้องว่าเน็ตสะดุดไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรนะ ผมไม่รู้ว่าจะตั้งชื่อ ว่าศัพท์ทุติยาวิภัตติที่มาพร้อมกันท่านเข้าใจคำว่ามาพร้อมกันไหมครับ ผมถาม
เข้าใจครับอาจารย์
สองตัวติดกันค่ะ
เข้าใจ มันเรียงกันหลายๆตัวครับเป็นทุติยาหมดเลย
ที่มันมาพร้อมกันเนี่ยคือมันมาพร้อมกันก็คือเนี่ยมันปรากฏศัพท์ทุติยาวิภัตติด้วยกัน
เรียงกัน
ไม่ใช่ว่าเขาจะมาสีสัว ไม่ใช่ว่าเขาจะมาแบบมั่วๆเขามีหลักการของเขาอยู่ซึ่งหลักการของเขาก็คือ อยู่ข้างล่างนี่เองครับ ตรงนี้นะครับ
แล้วก็
นี่คือหลักการสังเกตว่าตัวไหน มันจะแปลว่าซึ่ง แล้วตัวไหนจะแปลว่าอย่างไร ซึ่งศัพท์ทุติยาวิภัตติเวลาเราหาศัพท์บางทีมันอาจจะหาศัพท์ไม่เจอนะครับ หลักการก็คือซึ่งสู่ยังซึ่งกะเฉพาะตลอดซึ่งซึ่งแล้วก็ให้เป็นว่าเป็น คำแปลที่ผมให้ไปนี้ นั่นก็คือศัพท์ทุติยาวิภัตติที่แปลว่าซึ่งอย่างเช่นคำว่าซึ่งกับสู่ ซึ่งกับสู่เนี่ย ซึ่งจะต้องอยู่ข้างหน้าสู่เสมอไป เสมอไปเลยครับข้างหลังเนี่ยมันจะเป็นกิริยา ตัวหลัง ข้างหลังทั้งหมดก็คือทั้งสี่แถวเนี่ยคือกิริยา แต่ข้างหน้าอันนี้คือศัพท์ทุติยาวิภัตติตัวหนึ่งอันนี้คือศัพท์ทุติยาวิภัตติตัวหนึ่ง นั้นตัวที่แปลว่าซึ่ง ก็จะอยู่ข้างหน้าตัวที่แปลว่าสู่ ก็จะอยู่ติดกับกิริยา พอมาอีกชุดหนึ่งตัวที่แปลว่ายังกับแปลว่าซึ่ง อย่างเช่นในประโยคว่า อย่างเช่นในประโยคว่า ตรงไหนนะ สามิเกนะสูทังโอทนังปาจาเปติ เอ๊ะ สามิโก สามิโก สู ทัง โอทะนัง ปาจาเปติเนี่ยอย่างเช่นคำนี้ นั้นตัวที่แปลว่ายังมันจะอยู่ข้างหน้าครับ แล้วตัวที่แปลว่าซึ่งมันจะอยู่ข้างหลังถัดมาเป็นกิริยา เรียกว่ายังซึ่ง กะเฉพาะตลอดซึ่ง ศัพท์ที่มีแปลว่ากะแปลว่าเฉพาะแปลว่าตลอดมาพร้อมกับคำว่าซึ่งตัวซึ่งเนี่ยจะอยู่ติดกับกิริยากะเฉพาะตลอดจะอยู่ข้างหน้า และมาสุดท้ายก็คือซึ่งให้เป็นว่าเป็นถ้ามีศัพท์ว่าให้เป็นว่าเป็นเหมือนคำว่าเหมือนคำที่เราแปลมาเรื่องมัทธกุณลีที่ผ่านมามันมีให้เป็น หลายที่อยู่ ตัวให้เป็นเนี่ยจะอยู่ติดกับกิริยา ตัวที่แปลว่าซึ่งจะอยู่ข้างหน้า ฉะนั้นนี่คือหลักการสังเกตว่าศัพท์ไหนมันแปลว่าซึ่งแล้วหลักการตัวนี้มันใช้ได้ไปจนถึงประโยค9ครับ เวลาเราไปเขียนบาลีเขียนโครงสร้างประโยคบาลีก็จะต้องเขียนแบบนี้แหละไปเขียนอย่างอื่นไม่ได้ เพราะไปเขียนอย่างอื่นก็ผิดทันทีเลย โดยเฉพาะประโยคสูงสูงขึ้นไปประโยค5ประโยค6สูงสูงขึ้นไปเนี่ยผิดทันทีเลยครับ นะ ก็ฝากเอาไว้ว่าเป็นข้อสังเกตของเรานะครับ ปัทมาคโตอิมินาปัทมาคโตอิมินาสติงเอกโตวสิตุกาโมภวยะ โนวา ตรงนี้น่าจะเป็นการแปลเสียงแต่คำถาม เราแปล เรา คำถามถามว่า วาศัพท์เนี่ย รวบภาคหรือรวบบท
รวบ
ท่านใดไม่รู้จักรวบภาคบ้าง
รวบภาคใช่ไหมเจ้าครับ
ท่านใดไม่รู้จักรวบบทบ้าง ขอ ให้แสดงตัวครับจะได้อธิบายถ้ารู้จักทั้งหมดผมจะไม่พูด ถ้ารู้
ยัง
อาจารย์ช่วย
อาจารย์
ไม่รู้จัก
อธิบายด้วยค่ะยังไม่ค่อยชัดเจน
อธิบายดีกว่า ใช่ค่ะอาจารย์อธิบายดีกว่า
คือถ้าอธิบายมันจะใช้เวลาเยอะ อ่ะ คำว่ารวบภาครวบบทรวบภาครวบบทคือนอกเหนือจากวาศัพท์แล้วมันจะมีอีกตัวหนึ่งคืออะไรฮะ คือจะศัพท์คือจะศัพท์
จะสับ
จะสับ
จะเรียก เหมือนกันเลยฮะคือรวบภาคกับรวบบท รวบภาคหมายถึง
รวบทั้งประโยค
รวบทั้งประโยคหรือว่ารวบประโยค รวบประโยคอาจจะยังไม่เข้าใจครับหลักบาลีมีสั้นๆก็คือ รวบ กิริยาคุมภาค คำว่ากิริยาคุมภาคมีกี่ตัว มีตัวเดียว ในประโยคนั้นมันมีแค่ตัวเดียว ดังนั้นเนี่ยวาศัพท์ หรือจะศัพท์ ที่มันรวบกิริยาคุมภาค ตรงนั้นเรียกว่ารวบภาคแม้จะเป็นการรวบเพียงแค่ตัวเดียว คือแค่กิริยาคุมภาคตัวเดียวก็เป็นการรวบภาค อย่างเช่นปุริโสอันว่าบุรุษ นิสีทติย่อมนิสีทติจะย่อมนั่งด้วย สยติจะย่อมนอนด้วยอย่างนี้ครับ คือรวบภาคไปเลยเขาเรียกว่าเป็นการรวบภาคฉะนั้น เราจับประเด็นเอาง่ายๆก็คือมันรวบกิริยาคุมภาคเข้าด้วยเรียกว่ารวบภาคศัพท์กิริยาคุมภาคแล้วกิริยาคุมภาคมันก็เป็นทั้งกิริยากิจเป็นทั้งกิริยาอาขยาตนะ อันนี้ก็ให้เป็นหลักสังเกตไปส่วนการรวบบท รวบบทคืออะไรครับ
บทก็คือศัพท์ที่เป็นศัพท์นาม
ก็คือการ
ศัพท์กริยาศัพท์นิบาต
ศัพท์ที่แจกวิภัตติแล้วเป็นบทครับ
ก็เป็นบท ค่ะ
ครับก็คือ
ที่ลง
ศัพท์
ศัพท์
วิภัตติ
ที่แจก
ทั้งหลายแหล่
แล้ว
วิภัตติแล้วกลายเป็นบท
นั่นแหละครับง่ายๆคือศัพท์ทั้งหลายแหล่
ค่ะ
<laughs> ศัพท์ทั้งหลายแหล่ที่มันไม่ใช่กิริยาคุมภาคนั้นรวบบทแล้วคำว่ารวบศัพท์ มันรวบตัวเดียวหรือว่ารวบสองตัวหรือสามตัวหรือสี่ตัวหรือเยอะๆหรือว่าแค่ตัวเดียวเท่านั้น
มันต้องสองตัวขึ้นไปค่ะ
คำว่าศัพท์ในที่นี้
สองตัวขึ้นไปค่ะ
สองตัวขึ้นไปตัวเดียวได้ไหมครับ
ตัวเดียวไม่ได้ค่ะ
ท่านอื่นครับ
ตัวเดียว
ท่านอื่นครับ
คำว่า
รวบศัพท์คืออะไร สง
ครับยกเว้นที่ไม่มีกิริยาคุมภาค
ที่ไม่มีกิริยาคุมภาค ตัวเดียวได้ไหม หรือว่าหลายตัวได้ไหม ประเด็นคำถามผมถามว่า คำว่าศัพท์ในที่นี้หมายถึงตัวเดียวหรือว่าตั้งแต่สองตัวขึ้นไป
แต่ศัพท์เดียว
ศัพท์เดียว ท่านอื่นครับท่านอื่น
สองตัวขึ้นไปครับอาจารย์
สองตัวขึ้นไป ผมตัดสินใจถูกแล้วนะที่ผมอธิบายเนี่ยนะ <laughs> ผมตัดสินใจถูกแล้วนะที่ผมอธิบาย โอเคครับ ก็ พอทราบแนวทางแล้วฮะ ที่ตอบมา ก็ถูกทั้งหมดนั่นแหละครับที่ตอบมาตัวเดียวบ้างสองตัวบ้างคือถูกทั้งหมดแต่ว่า มันถูกไม่หมด ถูกทั้งหมดแต่ถูกไม่หมด กำลังพูดถึงการรวบภาคกับรวบบทรวบภาค ตอบสั้นๆง่ายๆคือรวบศัพท์ที่เป็นกิริยาคุมภาค นะครับไม่ว่าจะเป็นวาหรือจะศัพท์ถ้ามีกิริยาคุมภาคเรียกว่ารวบภาค การรวบบท หมายถึงการรวบศัพท์ ทั้งหลายแหล่ คือการรวบศัพท์ทั้งหลายแหล่ยกเว้นกิริยาคุมภาค นะฮะยกเว้นกิริยาคุมภาค แล้วคำถามที่เรายังไม่เข้าใจคือแล้วคำว่าศัพท์ตัวนี้มันหนึ่งหรือสองตัวขึ้นไปถึงจะเรียกว่ารวบศัพท์ คำตอบก็คือหนึ่งก็ได้สองก็ได้ มากศัพท์ก็ได้ก็ยังเรียกว่ารวบศัพท์ อย่างเช่นในประโยคนี้ครับ ซึ่งเราสามารถแปลได้ทั้งรวบ ภาค รวบบทไม่ได้เพราะตรงนี้ต้องเป็นรวบภาคอย่างเดียว แต่ว่า คือในลักษณะของ วันนี้อินเทอร์เน็ต วันนี้อินเทอร์เน็ตไม่ดีจริงๆครับ
เสียงอาจารย์ขาดหายตลอดครับอาจารย์
ครับวันนี้เน็ตไม่ดีจริงๆ
เสียงอาจารย์ขาดหายตลอด
คนเนี่ยพลังมาเต็มอ่ะแต่เน็ตเนี่ย พลังหาย นะครับก็คือ แม้ว่าจะรวบอย่างเช่นศัพท์เนี่ย ปัทมาคโตอิมินาสัตถิงเอกโตวสิตุกาโมวา นะอย่างสมมตินะผมยกตัวอย่าง อันนี้ผมแปลนะ คือประโยค เดี๋ยวอธิบายความถูกต้องก่อน ประโยคนี้เนี่ย มันเป็นการรวบภาค เพราะมันรวบกิริยาคุมภาค แล้วสิ่งที่จะให้ข้อสังเกตท่านไปก็คือว่า ถ้าตรงไหนก็ตาม ตรงไหนก็ตามที่มีศัพท์ที่แปลว่าโนหาไม่ได้แล้วมีการรวบวาแบบนี้ ตรงนั้นคือการรวบภาค 100% แบบไม่ต้องสังเกตอะไรเลย คือการรวบภาค 100% แบบ ไม่ต้องสังเกตอะไรเลยอย่างตัวเนี้ย แม้เราจะไม่ได้ขึ้นศัพท์หน้ามาทั้งหมดในประโยคหลังจะรวบแค่ภวยวาพึงเป็นหรือโนภวยวาหรือว่าไม่พึงเป็นก็เป็นการรวบภาค หรือว่าไม่พึงเป็นหาไม่ได้ก็เป็นการรวบภาคครับตรงนี้มันคือการรวบภาคเพราะมันรวบกิริยาคุมภาค แต่ถ้า อันนี้จบแล้วนะในประโยคนี้แต่ถ้าเกิดว่า ประโยคโนวาเนี่ยเราต้องการจะขึ้นมาคือตัดให้มาเป็นสองประโยคแบบชัดเจนเลย ชัดเจนคือแบบนี้เลยครับ ประโยคแรกเราขึ้นเราแปลเต็มๆว่าอันว่าดาบสผู้มาแล้วก่อนเป็นผู้ใคร่เพื่ออันอยู่โดยความเป็นอันเดียวกันกับด้วยดาบสนี้พึงเป็นหรือ เสร็จแล้วพอประโยคหลัง หรือว่าอันว่าดาบสผู้มาแล้ว เป็นผู้ใคร่เพื่ออันอยู่โดยความเป็นอันเดียวกันกับด้วยดาบสนี้ พึงเป็นหาไม่ได้ อย่างนี้ครับ นี่คือการขึ้นที่ถูกต้องในการรวบภาคคือขึ้นแบบนี้เลยคือขึ้นเรียนแบบประโยคหน้ามาทั้งหมด แต่การจะขึ้นแบบนี้มาได้ เราจะต้องมีความเข้าใจนะครับ ฉะนั้นเวลาการแปลจึงพยายามหาหลักอ้างอิงที่พึ่งพิงให้ได้เหมือนกันกับ ที่ คุยกันก่อนที่ผมจะสอนวันนี้ว่าคำว่ารุจิตถะตรงนั้นเนี่ยเอวังใช้เอวังเป็นประธานว่าอันว่ากรรมอย่างนี้โวอันท่านทั้งหลายมารุจิตถะอย่าชอบใจแล้ว ตรงนั้น แล้วเราจะหาคำตอบตรงนั้นได้อย่างไรในเมื่อความเข้าใจจากสองที่สองแห่ง
แกบอกว่า
มันขัดกัน วิธีการของเราผมกำลังบอกวิธีการนะฮะเมื่อเรารู้มาแล้ววิธีการของเราก็คือเราหาหลักที่พึ่ง หลักที่พึ่งของเราคืออะไรคือหนังสือที่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายแปลไว้แล้วแล้วบรรดาหนังสือที่แปลไว้แล้วหนังสือที่ใช้ในปัจจุบันที่ได้รับความนิยมมากที่สุดคือใครเมื่อเราแปลตามหนังสือเล่มนั้น ว่าหนังสือแบบนี้ที่ปัจจุบันได้รับการยอมรับ ถือว่าเราอุ่นใจเพราะว่าเรามีหลักที่พึ่งพิงส่วนความถูกความผิดความ ที่เราจะไปหาคำตอบมันเป็นเรื่องภายหลังแต่ การตัดสินใจว่าเราจะเอาแบบไหน นะครับ ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันครับ เราก็ดูหลักว่า หนังสือเขาแปลไว้ยังไงบ้างแล้วเราก็เอาตามนั้นไปแต่ที่ผมกำลังอธิบายคืออธิบายหลักความเข้าใจ ดังนั้นเมื่อเราเข้าใจวิธีการรวบภาคว่าอ๋อมันจะต้องขึ้นมาเต็มแบบนี้นะเพราะว่าหนังสือนะแทบจะไม่ได้ขึ้นมาแบบเต็มๆบางที่ก็ขึ้นมาแค่โนภวยะแค่นั้นเอง นี่เรียกว่าหลักการรวบภาคแม้ จะอยู่ในภาวะของ จะศัพท์หรือวาศัพท์ก็เป็นลักษณะเช่นเดียวกันครับ อันนี้คือการรวบนะ สะดุดอีกแล้วครับอินเทอร์เน็ตสะดุดอีกแล้ววันนี้เน็ตไม่เป็นใจจริงๆนะ สะดุดหลายรอบเลย
บ่อย
ดังนั้นก็พอจะมองออกแล้วนะครับว่ามันรวบภาคคือรวบอย่างไรรวบบทคือรวบอย่างไร นะครับมีคำถามไหมครับ ผมจะผ่านเรื่องนี้แล้วนะ
อาจารย์ครับ
อาจารย์ อยู่ในตอนไหนคะอันนี้
ไหนครับ
ที่กำลังสอนอยู่ค่ะ
หน้าที่37ครับประมาณนับขึ้นประมาณ
หมายถึงว่าอาจารย์จะลงในตอนของ YouTube ตอนไหนคะ
ตอนของ YouTube ตอนของ YouTube ตอนที่70ครับ
คือว่าจะฟังซ้ำค่ะ
อาจารย์ไม่ได้ลงหลายวัน อาจารย์ไม่ได้ลงหลายวันหรือยังคะเพราะว่าหนูไม่เห็นมันขึ้นมา
ครับตอนนี้ถึงตอนที่68ครับตอนนี้คือ68วันนี้สอนไปตอนหนึ่งละแล้วก็ตอนนี้เป็นตอนที่2ก็เป็นตอนที่ 70ครับ
ค่ะ ค่ะอาจารย์ค่อยติดตามอีก
ลงหมดแล้วครับ อ่ะโอเคนะครับ
ใช่อยากจะไป
อ่ะ
ว่าจะฟังซ้ำอีกที
ฟังซ้ำ
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ค่ะ ไม่ใช่อาจารย์อธิบายไม่ละเอียดพอดีมันอยู่ในสถานการณ์ที่แบบว่า ฟังไม่ได้ตั้งใจค่ะ ก็เลยว่าจะฟังซ้ำ
ไม่เป็นไรครับ
ค่ะขอบคุณอาจารย์มากที่อาจารย์อธิบายจริงๆผมแล้วก็ยังไม่รู้ชัดแต่ผมก็ไม่กล้าบอก กลัวเสียฟอร์มค่ะ
อาจารย์ครับ อาจารย์ครับ
ครับครับ
อาจารย์ครับอยากให้อาจารย์อธิบายเรื่องศัพท์กับบทตรงนี้ครับเสริมอีกนิดเพราะว่าเพิ่นเข้าใจอยู่ว่าศัพท์อ่ะ คือศัพท์เนี้ยสมมติว่า ปุริสะตรงนี้ครับเป็นศัพท์ ที่เพิ่นเข้าใจนะแต่พอเราแจกปุริสะออกมาเป็นปุริโสปุริสาอย่างเนี้ยมันก็กลายเป็นบท เพิ่นเข้าใจอย่างนี้
ค่ะ
เข้าใจเหมือนเปิ้ล
แต่ทีนี้อาจารย์บอกว่ารวบบทอาจารย์บอกว่ารวบบทเท่ากับรวบศัพท์ตรงนี้นะ
ค่ะ
เว้นกิริยากุมภาคตรงนี้เพิ่นยังไม่แจ้งชัดเท่าไหร่ครับ
ต่อครับ <laughs> ต่อเรื่องนี้ครับ เรื่อง ศัพท์ กับบทนะครับมีสองนัยยะ
ครับ
คือ
นะ
บทต้องมีแจกวิภัตติ แต่ว่า
มันมีบทนามกับบทกิริยา
ถ้ายังไม่แจกวิภัตติก็เป็นศัพท์
ใช่ใช่เพิ่นเข้าใจแบบนี้ครับอาจารย์แล้วก็บทก็มีบทนาม กับบทกิริยา กิริยาคือถ้าเราลงวิภัตติแล้วมันก็กลายเป็นบท
แล้วก็นิบาต
นิบาตก็เพิ่นเข้าใจว่า
บทมีสี่บท
ใช่ใช่อยากให้อาจารย์เสริมตรงนี้อีกนิดหนึ่ง
ค่ะ
ก็อาจจะไม่ค่อยมีอธิบาย ให้ได้ยินบ่อยนักนะครับเรื่องนี้ คำว่าศัพท์กับบทมีสองนัยยะ สองนัยยะคือสองประเด็นครับอ่ะสองประเด็นกันแล้วกันสอง มันอาจจะฟังยาก สองประเด็นประเด็นที่หนึ่ง ศัพท์และบทเป็นชื่อเรียกในการรวบ ใช้เฉพาะแค่ในการรวบ ประเด็นที่สองศัพท์และบท ใช้เป็นชื่อเรียกในการสัมพันธ์ ที่ความเข้าใจที่คุณเปิ้ล และท่านอื่นๆที่เสริมเข้ามาที่เข้าใจมาคือข้อสอง เป็นความเข้าใจถูกต้อง เป็นความเข้าใจถูกต้อง ส่วนข้อหนึ่ง เพิ่งได้ยินได้ฟังวันนี้ครับ คือใช้ในการรวบ ศัพท์เท่านั้น
ใกล้
นะครับ
ใกล้อะไรแบบ
จะไม่ได้เป็น
ใกล้อะไร
ไปตามชื่อหลักของการสัมพันธ์เพราะฉะนั้น การรวบเนี่ย
อ๋อ
เวลาไปใช้ในประโยคป.ธ. 3เขาก็จะถามว่าอันนี้รวบบทหรือรวบภาค ใช้ในหลักของการรวบจากศัพท์และวาศัพท์เท่านั้นไม่ได้ใช้ในศัพท์อื่นๆหรือศัพท์ทั่วไปไม่ได้ใช้ในศัพท์ทั่วไปนะครับ อันนี้คือประเด็นที่หนึ่ง ที่กำลังพูดถึงวันนี้ ว่า มันรวบภาคหรือมันรวบบท ประเด็นที่สอง เป็นชื่อเรียกของศัพท์สัมพันธ์หรือหลักสัมพันธ์หรือในการสัมพันธ์ ในการสัมพันธ์นั้นเนี่ย คำว่า บท คำว่าศัพท์นะครับ คำว่าศัพท์หมายถึง ศัพท์ที่ประกอบ วิภัตติ ทั้งหมด ส่วนบทหมายถึง นะฮะ ศัพท์นิบาตทั้งหมด แค่นี้ และเวลาเราขึ้นประโยคปท3ปุ๊บเราก็จะไปเจอแบบนี้ครับ อย่างเอวังเอวังมันเป็นนิบาตต้องบอกว่าเป็นศัพท์ โส โสเนี่ยมันประกอบด้วยวิภัตติมันจะเอวังเป็นนิบาตเรียกว่าบทครับขออภัยเอวังเนี่ยเป็นนิบาตเอ เดี๋ยวผมผิดครับผิด ขออภัยครับขออภัย เอาไปเอามาแล้วหลงเอง คำว่าศัพท์นะครับหมายถึงศัพท์นิบาตทั้งหมดเลยครับเอวังศัพท์อะถะศัพท์หิศัพท์ปนะศัพท์เจสะเจที่เรียกว่าเป็นศัพท์ทั้งหมดหมายถึงศัพท์นิบาตทั้งหมดที่อยู่ในอภยยศัพท์ รวมไปถึง ศัพท์ที่แจกวิภัตติไม่ได้ นะฮะแจกด้วยวิภัตติไม่ได้นะครับ แล้วคำว่าบทในที่นี้หมายถึงศัพท์ที่ประกอบด้วยวิภัตติครับ หมายถึงศัพท์ที่ประกอบด้วยวิภัตติแต่ว่า เขาไม่ได้เรียกออกชื่อสัมพันธ์แค่นั้นเอง รู้ว่ามันเป็นบท รู้ว่ามันเป็นบท ฉะนั้น มันจะไปปรากฏอยู่ในการแปลแก้อรรถ ในการแปลแก้อรรถนะครับพอการแปลแก้อรรถเนี่ยเขาเรียกว่าบทตั้ง บทตั้งในที่นี้อย่างเช่นคำว่านะครับอย่างเช่นคำว่าอิ ชาติ เอถะ อิทะตัวนี้มันเป็นศัพท์นิบาตใช่ไหมฮะ มันเป็นศัพท์นิบาต
นิบาต
ตรงนี้คืออิติศัพท์กำลังอธิบายว่า ศัพท์ว่าอิทะ เขาไม่ได้เรียกว่าศัพท์ว่าเขาไม่เรียกว่าบทว่านะเรียกว่าศัพท์ฉะนั้นตัวนี้จะขึ้นสัตโธ สัตโธอันว่าศัพท์อิติว่าอิทะ แล้วก็อธิบายว่าเอถะ คือแปลว่าในที่นี้เหมือนกัน หรือ คำว่า หรือคำว่า คำว่า โส โส ตัวเนี้ยโสอิติปะทัง อันนี้ผมยกตัวอย่างเฉยๆนะฮะ นะครับ เนี่ยอันว่าบทว่าโส ได้แก่เอโส หรือเท่ากับเอโส นั้นการขึ้นศัพท์มันจะขึ้นต่างกันนั้นคำว่าศัพท์หมายถึงนิบาตทั้งหมดเวลาไปแปลแก้อรรถมันจะชัดเจนครับเราจะเห็นชัดเจน ตอนนี้ถึงอธิบายไป มันก็ยังไม่ชัดเจนเพราะมันต้องเจอซ้ำๆหลายรอบครับ ส่วนคำว่าบทหมายถึงศัพท์ที่ประกอบด้วยวิภัตติทั้งหมด มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ นะ ก็เป็นสองนัยยะสองประเด็นที่ผมอธิบายให้ฟัง ครับ มีอีกไหมครับ เดี๋ยวต้องไปคลำต่อนะคือ มีเพิ่มเติมอีก
ตรงเนี้ยเพิ่นเข้าใจครับอาจารย์
นะครับ งั้นก็ ตอนนี้ขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะ
นิดนึงก็คือบางที่เรียนมาที่เรียนมาบางที่ก็บอกว่านิบาตก็ลงแล้วค่ะหมายถึงว่าลงวิภัตติแต่ว่าลงแล้วลบก็คือ ส่องแล้วเอาออกเหมือนส่องไฟฉายไปที่มืดส่องเสร็จปิดไฟฉาย ก็ เท่ากับเหมือนไม่ส่องคือส่องแล้ว แต่ไม่ปรากฏ ก็คือเป็นนิบาต ค่ะอาจารย์ไม่ทราบว่า อาจารย์คิดเห็นประการใดคะ
ครับนิบาตก็คือนิบาตครับถึงจะลงแล้วมันก็คือนิบาต <laughs> อย่างเช่นคำว่าอิทะเนี่ยฮะ อิทะมันมาจากอิมะศัพท์ใช่ไหมแล้วลงทะปัจจัยคือโดยความหมายของศัพท์ว่านิบาตมันบอกอยู่แล้วว่ามันแจกด้วยวิภัตติไม่ได้ มันเป็นศัพท์พิเศษที่แจกด้วยวิภัตติ แจกด้วยวิภัตติทั้ง7ไม่ได้ ยังไงมันก็คงอยู่อย่างนั้นครับไม่ได้เปลี่ยนไปตามไม่ได้เป็นไปอะไรทั้งสิ้นฉะนั้น มันก็เลย เวลาไปเรียกชื่อสัมพันธ์ ก็ต้องลงท้ายด้วยคำว่าศัพท์อย่างเช่น วะศัพท์อิวะศัพท์หิศัพท์จะศัพท์ปณะศัพท์มันต้องลงท้ายด้วยคำว่าศัพท์ศัพท์ศัพท์ตลอดไม่ได้ลงท้ายด้วยคำว่าบทครับ นะ ส่วนคำว่าเหมือนไฟฉายเหมือน
เข้าใจค่ะอาจารย์
ส่วนคำว่าเหมือนไฟฉายมาเป็นการอุปมานะแต่ว่ามันแจกวิภัตติไหมผมยังไม่เห็นว่าตัวไหนที่มันลงวิภัตตินะ แต่มันใช้ในอรรถว่า อย่างเช่นคำว่าโตปัจจัยเป็นเครื่องหมายสัตตมีวิโตปัจจัยเป็นเครื่องหมายตติยวิภัตติแปลว่าข้างเป็นเครื่องหมายปัญจมีวิภัตติแปลว่าแต่ดังนั้นเมื่อเราเห็นโตปัจจัยไปแปลคู่กับคำอื่นมันก็จะแปลว่าข้างกับแปลว่าแต่ อันนี้คือเครื่องหมาย เป็นเครื่องหมายแต่ถามว่ามันแจกไหมมันไม่ได้แจกมันลงแล้วมันลงในอรรถลงในความหมาย หรืออิทะศัพท์นี้แปลว่าในที่นี้ พอเราเจออิทะเราก็แปลว่าในที่นี้เพราะอะไรเพราะว่ามันลงในอัตของสัตตมีวิภัตติ ก็ถ้าอธิบายให้สอดคล้องกับที่สงสัยมาคือว่าเหมือนไฟฉายส่องไปแล้วเห็นทางแล้วปิดไฟฉายแล้วเดินต่อ <laughs> อ่ะมันก็โอเคครับอนุโลมไปได้นะฮะ เพราะ
อาจารย์เสียงอาจารย์บางทีค่ะขาดความสำคัญไปเลยค่ะที่ไม่ได้ยินนะคะ
ครับ เออนั่นก็
เหมือนกันเลยครับพี่โยต้องใช้สมาธิครับเป็นการฝึกสมาธิอย่างหนึ่ง
ไม่ เสียงหาย ค่ะ
เดี๋ยว
บางที
หมดตอนนี้แล้วก็เดี๋ยวขอยุติไว้ก่อนนะเดี๋ยวไปเช็คดูก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าโทรศัพท์ตอนนี้วันนี้คือสัญญาณสะดุดมากเลยครับมันไม่น่าจะสะดุดนะ
เหมือน